ครับด้านด้านหน้าถ้าถ้าจัดระเบียบได้แล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ
สุนวตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเขนะติยุวเรนะอวิปวาโสสัมมโตยดิสังขัตตปตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหันวะอิยะเอสาอัญญติสุนวตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเขนะติยุวเรนะอวิปวาโส สังโฆตัง
สัมมโต
สัมมโต
สังโฆตัง
สังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสายัสสมโตขมติเอตัสสะติยุวเรนะอวิปวาสัสสมุขาโตโสตุนัสสายัสสนะขมติโสภาสอิยะสมุหโตโสสังเขนะติยุวเรนะอวิปวาโส ขมติสังขัสสะตัสมาตุเนวะเมตังธารยามิสุนวตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเขนะสีมาสมตาสมณสังวสะเอกุโปสัทธายดิสังขัตตปัตตกลังสังโฆ ตังสีมังสมุหันนยะเอสาอายติสุนวตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมณสังวสะเอกุโปสัทธาสังโฆตังสีมังสมุนติยัสสาอายัสสมโตขมติเอติสาสีมายะ
สมาณสัง
สมานสังวสายะเอกุโปสัทธาสมุขาโต โสตุนัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะสมุหตาสาสังเขนะ
สมานสังวาสา
สมุหตาสาสังเขนะสมานสังวาสาเอกุโปสัทธา ขมติสังขัสสะตัสมาตุเนเอวเมตังธารยามิ บัดนี้ไปไปสู่กับแดดสู่กับแดดบัดนี้
ถ้าจะร้อนนะ แดดเหลือเกิน
นิมนต์ออกไป นอกนะครับ ให้เหลือเฉพาะ เอาที่อยู่ติดประตูแถวเดียวนะครับ
ออกออกทั้งหลังก็ได้ครับออกทั้งหลังทั้ง
ด้านนี้ก็ได้
ครับเออออกทั้งหลังทั้งขวามือก็ได้เดี๋ยวมันแน่นทั้งหน้า แต่ว่าไปทั้งขวาเด้อ
พิธีกรรมกว่าจะได้เป็น วัดได้นี่ไม่ธรรมดา <coughs> พิธีกรรมพิธีการ พัทธิเสพัทธเสภา
หยุดหยุดหยุดแถว หยุดแถวด้าน นมครับ นิมนต์นิมนต์พระหนุ่มมายืนอยู่นี่นะครับนี่นี่มายืนนี่ แต่ว่าจะแสดงปาฏิหาริย์เด้อ นิมนต์นิมนต์มายืน
ปาฏิหาริย์สิเป็นลมแล้วมันแดดหลายๆ
ยัน เออเอา
ยันเป็นลม
พระหนุ่มครับ
แดดหลายๆร้อน
อันผู้ใดเห็นว่าเจ้าของยังหนุ่มอยู่กันนิมนต์นิมนต์เออ ครับครับเออ
<laughs> แสดงปาฏิหาริย์
ขวาเด้อขวาไปทั้งขวาไปทั้งขวา
ขวาครับขวา <laughs> ก็จะเป็นวัดได้เนาะว่าธรรมดา ครับ นี่แหละครับพิธีกรรมพิธีการ
เออบัดนี้หันหน้าไปทั้งขวาเด้อบัดนี้ จักแล้ว
ร้อนก็ร้อนครับโอ้
อันใส่แถวแรกอยู่หมู่นี้อยู่ใส่นี่ฮะ
ไม่ธรรมดา แต่พระท่านมีขันติอดทน
อยู่พุ่นว่าซั่น
ความอดทนสูงครับ ร้อนแดด <laughs> ร้อนแดดเหลือเกิน
อ่า ส้นส้นทั้งนั้นนิมนต์มาพี่กันครับเดี๋ยวมันจะได้มาพี่อยู่ดอกครับมาฮอด
ร้อนเท้า ร้อนเท้าร้อนหัว
มาฮอดหน้าประตูนี่แหละครับ
เอาเขามาไป
ไปด้านนี้
เขามาแบบทั้งนั้นย่างไปย่างไป
อ้าวครับ เอาด่วนๆจักหน่อยเนาะประวัติเดิม บรรยากาศบอ
อ่านิมนต์ย่างอีกครับ อ่า
บอดีปันไดแล้วเริ่มฮ้อนแล้วนะครับตอนนี้ต้องจัดระเบียบให้เร็วจักหน่อย อ่าส่วนสองสามลูกที่ผู้เฒ่าผู้สูงอายุผู้ป่วยบ่ไหวนะครับขออนุญาตออกไปแล้วว่างั้น
ขย้อนขย้อนวัด นี่บ่ ขย้อนวัดป่าเขาจะปลูก ปลูกต้นไม้หลายเพื่อไว้บังเวลานี้
นิมนต์ไปอยู่หม่องนอกเขตนะครับ
นี่ว่าท่านต้นไม้ว่าท่านใหญ่นะ
อย่าอย่ามาหลบอยู่แถวนี้เลยครับออกไปนอกเขตเลย
<laughs> อันต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันสิบ่ฮ้อนปานใดเนี่ยใครอยู่เลย ครับอันนี้ต้นต้นไม้มันเอาออกนี่ปลูกใหม่เด้ครับ
เข้าไปที่หลังยับไป
มันปลูกใหม่ละ
ครับ ได้เราบอกกันหน่อยทั้งหนาเอาได้ละครับ
เห็นว่าเย้าว่าเนี่ย
ต่อไปเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ
โอ้ฮ้อนคักอยู่แล้วครับ
เออ
อ๋อ
เอาได้ระบอกข้างหน้าถอยมาแม่วิ่งห่างกันเด้
มันห่างมัน มันห่างไปมันห่างไป
เออ
<laughs>
เออโดนถึงแดดเด้อโอ้ย
ไปมาอาจารย์ณรงค์บ่
อ่อนซ่อนได้เหลี่ยมมงเมงมงเมงอยู่
หลวงพ่อ
โอ้แสดงฤทธิ์มื้อนี้พระ น้องฝายแสดงฤทธิ์
อานิมนต์ครับ
เอาเอา
เพราะแต่ว่าจะแสดงอิทธิฤทธิ์เป็นลมพ่อครับ
ได้ระบอได้ระบอ
เป็นวินเลย
เอาบ่ต้องเคลื่อนเด้อบัดนี้
แต่ถ้าตนเพิ่นอยู่ได้
สุนวาตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเกนะติจิวเรนะอภิปวาโสสัมมโตยติสังฆัสสะปัตตะกัลลังสังโฆตังสีมังสมุหันวะอิยะเอสาอัญญติสุนวาตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเกนะติจิวเรนะอวิปวาโส สังโฆตังสีมัง
สัมมัตโต
สัมมโตสังโฆ
สังโฆ
สังโฆตังสีมังสมุนติยัสสะยัสสมโตขมติเอตัสสะติกิวเรนะอวิปวาสัสสมุขาโตโสตุนัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะสมุหโตโสสังเขนติกิวเรนะอวิปวาโสขมติสังขัสสะตัสมาตุนเนวเมตังธารยามิสุนวตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเขนะสีมาสมตาสมณสังวสะเอกุโปสถา ยะดิสังขัสสะปัตตะกัลลังสังโฆตังสีมังสมุหันนยะเอสาอัญญติสุนวาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเขนะสีมาสมตาสมณสังวสะเอกุโปสถาสังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสะยัสสมโตขมติเอติสาสีมาเอติสาสีมายะ
สีมายะ สมานะสังวา
สมณสังวสาเอกุโปสถาสมุขาโตโสตุนัสสะยัสนะกมติโสภาสยะสมุหตาสะสังเขนะสีมาธมานสังวสะเอกุโปสถาขมติสังขัสสะตัสมาตุเนเอวะเมตังธารยามิ
สาธุ เอา
โอ้กำลังงามกำลังงามไปไป
แถวแถวแรกที่อยู่ด้านนู้นให้ยืนอยู่ที่เดิมนะครับส่วนนอกนั้นไปอยู่ข้างหน้าเลยครับติด
ขยับไปอีก
แข้งคางแข้งคาง
นิมนต์ครับ
โอ้ไขมันพระ กำลังไหล
นิมนต์ยืนตาม
ไขมันพระ
ตารางที่ทาง
ฮ้อนแดดแล้ว
อุบาสกท่านตีเส้นไว้นะครับสีแดงๆท่านจะเห็น
ไม่ออก ไม่ออกสนุกออกน้ำมันไพ่
ยืนตาม
ขยับต่อก็จะรอบ
ตารางนะครับที่จัดไว้นะครับจะได้เร็วขึ้น ถ้าท่านเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นมันจะพอดีเลยครับได้หัตถบาทครับ
รอบศาลา
ครับนิมนต์นิมนต์ไปเลย แถวหน้า ที่หนึ่งเนาะ
ธรรมดาแล้วครับ ครับ
โอ้ยแต่ผมมีผมกันหัวล้านก็คือกันนั่นล่ะ
ฮ้อนเย็นแล้วครับ
หนักคือเก่า
ฮ้อนเย็นแล้วครับลำบากนี่แหละมื้อนี้ <laughs> โหดเอา
อดเอา
เห็นได้ละ ส่วนสิได้เป็นวัดเนาะบ่ธรรมดาครับ
โอ้ ย เอามันของ
ครับ
หน่อยๆเด้
ของธรรมดาเลยครับเฮ็ดจุบเจียอยู่
เอาอัน อันเพิ่นเพิ่นเอาเขตไหนแน่
พระ
เพิ่นเอาเขตอันเขตปูนบ่
พระเป็นร้อยสองร้อยแบบนี้ครับนี่
เขตปูนหรือเขตหยัง เขตผ้าบ่
ผ้าครับเขตผ้าครับ ในวัดแล้วตีเขตผ้า
อืม
เอาขึ้นไปทั้งควยกันเลยเนี่ยทั้งทั้งทั้งแผงทั้งเออระวังเด้อคอยขึ้นเด้อ ข้างหลังว่างว่างประเทศฝนซาวาอยู่
อืม อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิขยับเคลื่อนที่ พิธีกรรมพิธีการ
เบิ่งเบิ่งหลังกับของบางไหนว่างถอยมาครับ
อืม
ครับ
มีวิธีการของเพิ่นอยู่ครับ
ถอย แถวหน้าถอยกลับมานะครับตาม
ถอยไปทั้งหมดโน่
ตารางนะครับ
โอ้นี่เด้พเนตารางไว้อยู่โอ้บ่เหยียบตามตารางเนาะ
อ่า
โอ้มันต้องเห็นโอ้โหตารางนี่เลย
พิธีกรรมพิธีการ
ครับเอาตามตารางเลย
ฮะ โอ้ย
ประมาณ
แถว แถวหน้าลงตัวหรือยังครับ
โอ้หลวงพ่อหัวไว้ <laughs> หลวงพ่อไปทางหน้าหัวยำยำเนี่ย <laughs> เขายังสู้ได้บ่ธรรมดาเลย
ครับน่าจะได้
มันตีตารางเลยเพราะว่าตารางนั่นเพิ่นกำหนดพระหลายบัดนี้
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
พระมาบ่ครบเด้
พิธีการครับมัน ขลังแต่ได้วันธรรมดาได้ครับนะ พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์วันเถาะ
ครับถ้าเรียบร้อยด้านหน้าก็ให้สัญญาณนะครับ
กว่าสิเฮ็ดเป็นวัดเป็นว่าได้มันวันธรรมดาครับ
ต้นครับ
สุวาตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเขนะติจุวเรนะอวิปวาโสสัมมโต
พิธี วางศิลาฤกษ์ฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมา
ยะดิสังฆตะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมุห
ผูกพัทธสีมา
ตั้งติจีวเรนะ
เน ตังติจุวเรนะอวิปวาสังสมุหเนยะเอสะอายติสุนวตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเขนะติจุวเรนะอวิปวาโสสัมมโต
ผู้สวดก็ต้องแม่น บ่แม่นก็ต้องเที่ยวบอกเนาะผู้สวด ผิดหน่อยๆก็บ่ได้ครับ
สังโฆตังสีมังสมุหติยัสสะ
ต้องเที่ยวบอกเรื่อย
ตั้งติจีวเรนะ
ยัสส
ๆอ่ะ
ตังติจุวเรนะอวิปวาสัง
มันผิดบ่ได้เลย ให้แม่น
สมุหนติ
สมุหนติยัสสะยัสสมโตขมติเอตัสสะติจิวเรนะอวิปวาสัสสมุขาโต
มันก็เก่งอยู่ช่วยได้กับปากเนาะ
โสตุนัสสะยัสนะขมติโสภาสอิยะ
ครับ บวชโดนอีจังได้สวด
สมุหโตโสสังเขนะติจิวเรนะอวิปวาโส
ขยันสวด
ขมติสังขัสสะตัสมะอาตุนเนวะเมตังธารยามิสุนวตุเมพันเตสังโฆยาสสังเขนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกุโปสถา ยะดิสังขัสสะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหนยะเอสะอายติสุนวตุเมพันเตสังโฆยาสะสังเขนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกุโปสถา สังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสะยัสสมโตขมติเอติสาสีมายะ สมานสังวาสายะเอกุโปสถาสมุขาโตโสตุนัสสะยัสนะขมติโสภาสอิยะสมุหตาสสังเขนะสีมาสมณสังวาสาเอกุ
ที่มาสังเค
สีมาสังเขนะสมณสังวาสาเอกุโปสถา
ขม
สัมขมติสังขัสสะตัสมะอาตุเนวะเมตังธารยามิ
ครับ
เอาเบื้องเบื้องตารางนะครับอยู่หมองจีนจะฟ้องยา